เม้นก่อนเข้านอนเม้นก่อนเข้านอนกดติดตามเพื่อมุ่งสู่500สัพไปด้วยกันลโหลสวัสดีค่ะขอบคุณเเกอกี่วันนี้เจนนี่อลิซาทั้งสองคนนี้คือปล่อยอัลบั้มเต็มกับคุณแม่อืออ่ามาทางร้านคุณนองเจนนี่ก่อนนองเจนนี่ปล่อยอัลบั้มเพลงชื่อเต็มว่า Ruby ปกอัลบั้มคือเป็นอย่างนี้เลยน้ำมาสอม ปล่อย MV กลับมาชื่อเพลงว่าไลฟ์เจนนี่ชอบเจนนี่เออหรือว่าเหมือนเจนนี่หรือเปล่าแบบไลฟ์ใ like นที่อยากรู้ว่าสาวๆเนี่ยอ่ามันเป็นสุดเป็นเดี่ยวที่ไม่ได้อยู่กับ YG เนี่ยคือออกเพลงเยอะกว่าตอนอยู่ YG ยังเขาบอกเขาบอกมาแล้วใน Twitter คือ8ปดปีแบ็คพิงเพลงประมาณ30เท่าไหร่วะสักเนี่ยแต่ว่า4คน <c ười> <c ười> ที่ผ่านเท่าไหร่ละเกินที่แบ็คพิงเกินสาม้วหรอ รวมเพลงในบ้านตั้สี่ตอนสี่สิบสี่เพลงโอ้โหแกรมมากและสี่ตามนี้เลยอยู่ที่อวกาศโอ้โหอันนี้คือตัวเจเก็บเหรอโหเล็บมากกินแคปซูลปั๊บเป็นฟิล์มเจอเหมือนยาเหมือนยาตื่นอุ้ยมีตาตาอุ้ยเปลี่ยนเพลงฟ้า เจนนี่อะไรอ่ะไลท์เจนออไลท์เหรอเพื่อะไลท์เจนนี่ก็มองไอซ์ก็มีแฟนฮอร์เวอร์มากกระสวยอมากลงมาแล้วโอ้โหเชี่ยสุดยอดโอออร์เดอร์กาววิเต้าไอ้นี่ไป็นไอ้นี่คิตตี้ ว้าวแนวแบบมันตราเลยเต้นเชี่ยอุ้ยคนลุกโอคนลุกเปร๊ะตั้งแต่หัวจ้าต่เท้านี่ไลท์ไลท์เจนี่ชอบแบบชอบเจนีบ้าเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวโอ้ยไปโอ้ยไปไปคนลุกคนลุกคนลุกเลยะ

แต่เนื้อเพลงคือดุมากโอ้ยไล่เออโอ้เท่เลยเจียโอ้ยว้าโอ้โหนี่คือสะพานโค้งที่เยอะที่สุดในโลกโอ้โแต่ละแต่ละโอ้โหแต่ละแต่ละโอ้โหทีเจนนี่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 กางวันค่ะกางคืนค่ะ โอ้โหไปไหนอุ้ยวายเปลี่ยนชุดนี่ซิดักบินโอ้ยเท่มากโอ้โหอยากเจอข้ามาเลยค่ะบัวทัวมาเจ๊เจนี้เจนี้เจนี้เลิศไปอีกดอกเฮ้ยวูบเกินอ่ะไม่ไปไหนอะคะแม่เอ้าเกิดอะไรขึ้นเอ้าคาปิบาร่าอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะไกายล้างเหรอโดนสาบโ<ป>ดนสาบมัน <c oughs> สาบหรือเปล่าจบเลยชอบไปละเจนนี่แบบนี <c> ้ <oughs> ชอบคือภายพึ่งไปเลยดูดูดันแต่แล้วก็เป็นคนแบบน่ารักหรือว่าจริงๆแล้วไ like ล์าาเ,เ,เจนนี่นห,มมหมายถึงบบว่าอยากเป็นเหมือนกับเจนนี่หรือเปล่าเออเพราะไล์ความหมายหนึงแปลว่าอยากเป็นเหมือนชอบชอบ าชอบไหมชอบยิ่งกว่าชอบเยี่ยวคือเยี่ยวเลยอ่ะเพลงนี้ก็แบบเจนนี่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 อย่างเงี้ยเลยอ่ะตอนในในร้านเราเจนนี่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 อย่างเงี้ยตั้งจุดมุ่งหมายเลยว่าเพลงนี้ทำมาเพื่อแบบทุกคนต้องซ้ำเจนนี่ให้ได้ริงดีมากคุณแม่คอนเซปต์คนลูกจริงดูดิอ่ะดเซอร์เอ็มวีเอยโรเซ่กับพี่จีซูอ่ะต้องมาแล้วนะเพลงเพลงโรเซ่กับเพลงจีซูก็มีลาลิซาลิซาไปแล้วเจนนี่เจนนี่เจนนี่มีไปแล้ว โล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 เจี๊ยดีต้องมาละพี่เจี๊ยพี่จีซูต้องมาละจีซูจีจีซูจีซูดี่ต้องมาละความเป็นเพลงของไลเจนนี่นก็มีความแบบเหมือนเล่าเรื่องราวที่ผ่านมานิดหน่อยเนาะเป็นเรื่องราวของเขาแล้วกันเออแบบใครที่ถอดข้อความได้ก็คอมเมนต์แล้วกันอีกเราเดียวไม่ไม่ทันจริงๆใช่วีความเลยอ่าคือถ่ายคนละที่กันใช่ไหมอ๋อเห้ยอ๋อเอันนี้เกาหลี โอ้โหเวอร์ทุกเพอร์ฟอร์แมนเดินหน่อยเดินหน่อยโอ้โหการแต่งเพลงเขาแบบของจองกันอยู่กันนะภาษากฤษนะ โอ้ยเริ่มเติมอ่ะเริ่มเติมอ่ะ

ไม่ได้แบบเจอกันในคอนแบค็คพิงเลยค่ะเพื่อนเยอะขนาดไม่ได้อะไแบบนี้แต่สถานการณ์อะอะไรอะที่บอกคนเยอะเจนนี่เจนี่เจนี่เออเดินกลับหมดทุกคนเดนินแล้วขึ้นยานไปเลยเหรอทั้งลิซ่าทั้งเจนนี่เขาเดินขึ้นยานไปเลยอะแม่เดินกลับหมดไปข้างไหนอีกอ,อัลบั้มหนึ่งลิซ่าน้องลิซ่าแฮปปี้อย่าลืมกดติดตามเม้นท์ก่อนด้วยนะคะ